ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เปลี่ยนเรื่องใหม่ เป็นเรื่องของท้าวสักกะ หรือเรื่องของพระอินทร์ มาคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้ ความมีอยู่ว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเมืองสาวัตถี อาทับอยู่ในกูตาคารศาลาเขาอย่างนั้น กูตาคาร เขาแปลว่าเรือนยอด กูตาคารนี่มีคำว่าเรือนยอดแต่ยอดที่ในที่นี้จะเป็นยอดแบนปั้นลมหรือว่ายอดแหลมก็ไม่ทราบ ทรงปรารภเรื่องราวของท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ ยังได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่าอัปมาเดนะมควาเป็นต้น ในใจความในเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ความท่านบอกว่าความพิสดารของเรื่อง นี่ว่าก็ตามบาลีเลย บรรดาท่านผู้ฟังที่ได้ไม่สงสัย ความมีอยู่ว่าพระเจ้าลิทวีนามว่ามหาลิ บางทีเราก็เรียกกันว่ามหาลี ท่านอยู่ในเมืองเวสาลี ได้ทรงสดับพระธรรมเทศนาสักกปัญหาสูตร หมายความว่าเรื่องราวที่เกี่ยวถามเรื่องปัญหาของพระอินทร์ ที่พระบรมศาสดาทรงตรัสแล้ว นี้ท้าวเธอก็ทรงดำริคือว่าคิดว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสมบัติของพระอินทร์ไว้มากมายด้วยกัน ว่าพระอินทร์นี่มีสมบัติมหาศาลตามที่มนุษย์เรามีไม่ได้ แล้วก็มีความใหญ่โตมโหฬารทั้งพระราชฐานคือวิมานเป็นที่อยู่ก็ดีแล้วพระองค์เองก็ดีเครื่องแต่งตัวของพระองค์นี่ มนุษย์หลายร้อยคนแต่งไม่หมด เป็นอันว่าสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงพรรณนาไว้มาก แต่พรรณนาไว้ตามความเป็นจริง นี่ท่านท้าวมหาลีเกิดสงสัย ความจริงเรื่องสงสัยนี่ก็แบบเดียวกับพวกเรา ที่อ่านพระสูตรหรือว่าได้ยินเรื่องราวต่างๆที่บ้านเขาคุยฟังบ้างพระพูดให้ฟังบ้าง คิดว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นไปตามความจริงตามนั้นหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องของการสงสัยก็เป็นเรื่องธรรมดา เราจะไปนั่งประณามคนที่เขาสงสัยนี่มันก็ไม่ถูก พอก็สงสัยแล้วก็หาว่าโง่บ้างบ้าบ้างเซ่อบ้างเซ่อบ้างมันก็ไม่ถูก เพราะเรื่องราวที่เราหาเหตุหาผล เอาบุคคลมายืนยันไม่ได้ก็ต้องสงสัยกัน เรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าคนไม่เคยไปประเทศอเมริกา เขาเล่าลือกันว่าประเทศอเมริกานี่มีตึกตั้ง100 ชั้น เรามานั่งดูในเมืองเราสมัยนี้ยังเก่งแล้วก็สร้าง25 ชั้น รู้สึกว่ามันก็สูงหนักน้ำหนักมันก็สูง ถ้าสร้างตั้ง100 ชั้นนี่มันจะสร้างได้ยังไง ดีไม่ดีความแข็งของมันดินทนไม่ไหวก็ต้องทรุด นี่เป็นอันเรื่องว่าคนเรา แม้แต่เรื่องในเมืองมนุษย์ยังสงสัย นี่เอาเรื่องของเทวดามาพูดกันก็สงสัยใหญ่ เป็นนั้นว่าท่านท้าวมหาลีท่านก็สงสัยเรื่องที่พระพุทธเจ้า เทศเรื่องราวของพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะว่ามีมากเหลือเกิน เครื่องประดับอะไรทั้ง60เล่มเกวียนไม่เคยเห็น เล่มเกวียนเดียวมนุษย์เราทุกคนหลายคนก็มันทุแต่งกันไม่ไหว นี่พระอินทร์องค์เดียว มีเครื่องประดับกายทั้ง60เล่มเกวียน แล้วก็มีวิมานตั้ง1,000 ชั้น มันเป็นไปไม่ได้ ท่านท้าวมหาลีมีความสงสัยข้อนี้เหมือนกับเราสงสัย จึงได้ย่องย่องเข้าไปถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ที่พระองค์ทรงกล่าว ว่ามีจริงๆหรือพระเจ้าค่ะ นี่สงสัยนะ ถามว่าพระอินทร์ที่พระองค์กล่าวถึงสมบัติมากมาย มีที่ประสมบัติมีร่างกายใหญ่โตมีอะไรต่ออะไรเนี่ย พระองค์เห็นจริงๆเลย นี่เขาแน่เหมือนกันถ้าสงสัยก็ถามกัน แต่นี่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าเราเห็นจริง ท้าวมหาลีก็บอกว่ามันยากนะพระองค์นะ มันยากเพราะว่าท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทวดา ที่พระองค์กล่าวว่าเห็นนั่น ข้าพระพุทธเจ้าถือว่า พราหมณ์ก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ว่ายกย่องว่าพระอินทร์เป็นมีผู้มีบุญพิเศษ สงสัยว่าพระอินทร์ที่พระองค์ทรงเห็นจะเป็นพระอินทร์ปลอมมากกว่า เอาก็แล้ว เป็นอันว่าท้าวมหาลี ทรงสงสัย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงทรงตรัสว่า ท้าวมหาลีท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลายเนี่ย อาตมาภาพเห็นตัวจริง ไม่ใช่เห็นตัวปลอมไม่ใช่ภาพหลอน ท่านท้าวมหาลียังตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ท้าวสักกะนั้นหรือว่าพระอินทร์นั้น น่ากลัวจะเป็นตัวปลอมข้าพเจ้าไม่แน่ใจ เพราะว่าจอมเทวดาผู้นี้ใครๆก็เห็นได้ยากนัก นี่ท่านกล้ายืนยันแต่ความจริงคนกล้าประเภทนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงติ เป็นนั้นว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสกับท้าวมหาลีท้าวมหาลิหรือท้าวมหาลีก็ได้ภาษาบาลีก็เรียกท้าวมหาลิ ว่ามหาลี อาตมาภาพเนี่ยรู้จักตัวท่านพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเองด้วย แล้วก็แถมยังรู้ด้วยว่า พระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเนี่ยเคยทำบุญบารมีอะไรมา จึงได้เป็นพระอินทร์ นี่พระพุทธเจ้าบอกรู้อาตมาภาพรู้ทุกอย่างตอนนี้ไปจะคุยให้ฟังทำไมอย่างนั้น ขอท่านท้าวมหาลีนั่งฟังให้ดีอาตมาภาพจะคุยให้ฟัง ว่าไม่ใช่แต่เพียงเป็นรู้จักว่าในสมัยที่ท่านเป็นพระอินทร์อย่างเดียว ก่อนที่จะมาเป็นพระอินทร์ก็ทรงรู้ด้วย นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไป ว่ามหาลี ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในกาลก่อนที่เป็นมนุษย์ ได้นามชื่อว่ามะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกท่านว่า ท้าวมัคควาน มัคควา เพราะว่าในสมัยก่อนมีนามว่ามะคะ พอมาเป็นธรรมดาเข้าเรียกว่าท้าวมัคควา นี่ชื่อพระอินทร์ท่านมีหลายชื่อแล้วทรงตรัสต่อไปว่ามหาลี ท่านพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดาทั้งหลาย ในกาลก่อนที่เป็นมนุษย์โน้น ได้เป็นคนให้ทานไว้เสมอๆชอบให้ทาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นเทวดา ท่านจึงมีพระนามว่า ท้าวปุริน อ่านให้ดีก็ปุรินททะ เนี่ยปุรินทะ นี่ท่านบอกก็ดูก่อนท้าวมหาลีว่าท้าวสักกะหรือพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทวดาทั้งหลาย ในสมัยในกาลก่อนคือในสมัยที่พระองค์เป็นมนุษย์ ได้ให้ทานโดยความเคารพเวลาที่จะให้ทาน ไม่ใช่สักแต่ว่าให้แล้วถือว่าขอทานเป็นผู้ขอเป็นทาสผู้รับ เวลาจะให้ทานก็มีความเคารพมีเจตนาตั้งใจโดยเฉพาะเคารพในทาน เพราะฉะนั้นเวลาที่มาเป็นเทวดาเขาจึงเรียกท่านว่าท้าวสักกะ เพราะว่าท้าวสักกะนี่คือมีความเคารพผู้มีความเคารพ นี่ต่อไปท่านกล่าวว่ามหาลีท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในกาลก่อนคือในสมัยที่เป็นมนุษย์ได้ให้ที่อาศัย แก่บรรดาประชาชนทั้งหลายไม่จำกัด เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านมาเป็นเทวดา เขาจึงให้นามว่าท้าววาสวะ ในชื่อท่านเยอะจริงๆถ้าเป็นคนก็น่ากลัวต้องมีบัตรประชาชนหลายใบ แล้วทรงตรัสต่อไปว่าท้าวมหาลี ท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในเวลาที่ท่านจะคิดอะไรนี่ท่านคิดรวดเดียวได้ตั้งพันเรื่อง ฉะนั้นเวลาที่ท่านเป็นเทวดาจึงให้นามว่าท้าวสหัสขะ สหัสขะนะ แล้วท่านทรงตรัสแต่ว่าท่านท้าวมหาลีนางอาสุรกัญญาที่ลูกสาวคือลูกสาวของอสูร มีนามว่านางสุชาดา มาเป็นประชาบดีของท้าวเธอ มาเป็นเมียก็แล้วกัน เวลาไปไหนก็เอาไปด้วยองค์เพราะว่าองค์นี้ไม่มีวิมานเป็นที่อยู่ เมื่อท้าวเธอเป็นจอมเทวดาและมีนางสุชาดาเป็นประชาบดี เป็นภรรยา คือไปนำมาจากสำนักของอสูร ฉะนั้นเวลาที่มาเป็นเทวดาฉันจึงให้นามว่าท้าวสุชัมบดี เนี่ยชื่อเมียมาเป็นสรณะมานำหน้า และได้กล่าวต่อว่าท่านท้าวมหาลีท่านท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย เสวยราชสมบัติมีอิสริยาธิปัตย์ มีอิสริยยศใหญ่แห่งเทวดาเป็นชั้นดาวดึงส์ ที่ใหญ่โตกว่าเทวดาเป็นชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกนามว่า เทวานมินทะ แปลว่าเป็นผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหมด ท่านทรงตรัสว่าท้าวมหาลีท้าวสกะ ถึงความเป็นท้าวสกะแล้ว ท่านได้สมาทาน คือเรียกว่าท่านได้สมาทานวัตบทเจ็ดใดวัตบทเจ็ดนั้น เป็นอันว่าท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ในกาลก่อน ท่านสมาทานวัตบทเจ็ดให้บริบูรณ์สมบูรณ์ เราจะบอกให้ ท่านคิดไปอย่างนี้ว่าวัตบทเจ็ดประการท่านทำครบ แต่ไม่ดีในบรรดาท่านผู้ฟัง คนที่จะเป็นพระอินทร์ได้ต้องมีวัตบทคือมีคุณธรรมเจ็ดประการวัตบทเนี่ยเดี๋ยวจะไม่รู้ คือไอ้บทไอ้ปาฐบทนี่แปลว่าถึงทางการปฏิบัติเจ็ดประการ คือว่าเราพึงเป็นผู้เลี้ยงบิดามารดาตลอดชีวิต นี่ท่านเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณ เลี้ยงบิดามารดาให้เป็นมีให้มีความสุขดำริอยู่อย่างนี้ตลอดกาลว่าพ่อแม่ยังไงไงก็เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็สองพึงเป็นผู้มีความประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล หมายความไม่เป็นคนกันด้างขึ้นชื่อว่าผู้ใหญ่ในตระกูลที่มีอายุแก่กว่านับตั้งแต่พี่ขึ้นไป ท่านมีจริยาอ่อนน้อมเป็นปกติ และสามเป็นผู้พูดวาจาอ่อนหวานตลอดชีวิต ใช้วาจาสุภาพอ่อนหวานเป็นที่รักของบุคคล สี่ไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นใดเขาแตกร้าวกัน แล้วก็ไม่แกล้งใส่ใครเขา ห้ามีจิตใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความตระหนี่ขี้เหนียวไม่มี ชอบให้เนี่ยคนชอบให้จะขี้เหนียวได้ยังไง แล้วก็หกมีเครื่องบริจาคอันสละแล้ว มีฝ่ามืออันล้างแล้ว ยินดีในอันที่จะจำแนกแจกทาน พึงอยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิต นี่หมายความว่า ท่านพร้อมในการเสียสละ แล้วก็ยินดีในการให้ ยินดีในการจำแนกแจกทานให้ทานอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิตหมายความไม่ได้ครอบครองวัด ไม่ได้ครอบครองบ้านหมายว่าอยู่กับภรรยาสามีร่วมกันเนี่ยอยู่กันอย่างเป็นสุขไม่เคยแตกแยกจากกัน มีความเห็นจบเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นอันดี ข้อเจ็ดเป็นผู้กล่าวคำสัตย์ตลอดชีวิต พึงเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิต กล่าวพูดเฉพาะความจริงไม่โกหกมดเท็จไม่ใส่ร้ายชาวบ้านชาวเมืองเขา ไม่แกล้งกล่าวหาเพียงแค่อะไรนิดอะไรหน่อยพอสงสัยว่าไอ้คนนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นคนนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่มี แล้วก็ไม่มีความโกรธไม่มีความผูกโกรธใครไม่ใช่นั่งจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม ไม่สมแค้นอาการอย่างนี้ไม่มีแก่พระอินทร์ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ แล้วท่านบอกต่อไปว่าถ้าความโกรธจะพึงเกิดขึ้นกับเราไซ ท่านก็จะหักห้ามมันเสียโดยทันที นี่ว่าไม่ใช่ว่าไม่โกรธมีโกรธเหมือนกันแต่โกรธขึ้นมาห้ามทันทีทันใด องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่ามหาลี ท้าวเสกะถึงความเป็นท้าวสกะคือพระอินทร์จะได้เป็นพระอินทร์ได้ เพราะวัตบทเจ็ดประการอันใด วัตบทเจ็ดประการนั้นได้เป็นของท้าวสกะผู้บรรจอมเทวดาทั้งหลาย ในสมัยครั้งมาเกิดเป็นมนุษย์ในกาลก่อน สมาทานวัตบทนี้แล้วจึงได้เป็นพระอินทร์ นี่จะว่าแต่เราเห็นพระอินทร์เลยทำไมอย่างนั้น แม้แต่คุณธรรมที่ทำให้ท่านเป็นพระอินทร์เราก็รู้ ไม่ใช่จะมานั่งรู้จักว่าเป็นพระอินทร์ตามที่ท่านท้าวมหาลีสงสัย เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟัง วันนี้ก็เลยได้กันแต่คุณธรรมของพระอินทร์แบบย่อๆเป็นการเล่าเรื่องสู่กันฟัง อาจจะไม่จุใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าแต่บทจะเป็นการฟังไว้จำไปได้สักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ถ้าจะคุยอะไรกันต่อไปก็น่ากลัวจะไม่สำเร็จเกรงว่าเวลาจะเข้าไปก้าวก่ายกับเวลารายการของรายการอื่น ก็เห็นว่าจะต้องอำลาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทกลับก่อน ในที่สุดนี้อาตมาก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี